สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา นายชาวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนางสาววรวรรณมานพพงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมกิจกรรม ติดตาม และประเมินผลประสิทธิภาพโครงการ และกิจกรรมด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายเดชา พฤกษ์พัฒนรัตน์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงาน พัฒนามาตรฐานแรงงาน ชั้น สิบห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting Application เพื่อให้คำปรึกษา สนับสนุนองค์ความรู้ และติดตามผลการปฏิบัติการด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ตลอดจนรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชาวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายรักชาติเลิศไกร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาวสุวิมลรัตนอุไร นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมอบรมโครงการ ยกระดับมาตรฐานการคัดแยกผู้เสียหาย จากการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายพงษ์เทพเพชรโสม ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการเปิดการอบรม ณ ห้องประชุม สนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในรูปแบบออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting เพื่อให้พนักงานตรวจแรงงาน มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการคัดแยกผู้เสียหาย วิธีพิจารณาคดีค้ามนุษย์ มีความตระหนักรอบรู้ในบทบาทหน้าที่ของตนเอง รวมทั้งมีความรอบรู้ในบทบาทหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทีมสหวิชาชีพ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชาวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ครั้งที่ หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยมีนายณัฐวัฒน์ เจริญวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุม ณ ห้องเกาะพะงัน ชั้น สอง ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อติดตามผลการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล และนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น รวมถึงปัญหาอุปสรรคของการดำเนินงาน และพิจารณาถึงแนวทางการดำเนินการช่วยเหลือครัวเรือนกลุ่มเปราะบางวิกฤตของจังหวัดจากฐานข้อมูล Thai People Map and Analytics Platform
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพ เพื่อรับมอบนโยบายการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพระดับจังหวัด โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธาน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเกาะนางยวน ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี และมีนายณัฐวัฒน์ เจริญวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้ารับฟังนโยบาย และเป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับนโยบายการพัฒนาแรงงาน และประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัด พิจารณาแนวทางการพัฒนากำลังแรงงานในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามนโยบายและทิศทางที่คณะกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานการฝึกอาชีพแห่งชาติกำหนด พร้อมทั้งจัดทำแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา นายชวลิต บุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมประชุมการจัดทำแผนการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายประเวศ ไทยประยูร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุม ผ่านระบบออนไลน์ โปรแกรม Zoom Meeting Application สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับคำร้องครเจ็ดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เจ็ด แห่ง สิบเอ็ด คน จำนวนเงินของลูกจ้างรวมประมาณ หกแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์ เป็นค่าชดเชยจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ ค่าทำงานในวันหยุดจำนวน สองหม มื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท สิบ สตางค์ และค่าอื่นๆ จำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท มีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน จำนวน เจ็ด คน และได้มีการรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงาน จำนวน สามสิบสอง ฉบับ ผลการปฏิบัติงาน การตรวจเรือ ณ ศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโป้สุราษฎร์ธานี จุดตรวจเรือประมงสวนหน้าดอนสัก และจุดตรวจเรือประมงสวนหน้าเกาะสมุย ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการตรวจเรือ เก้าสิบเจ็ด ลำ จำนวนลูกจ้าง ห้าร้อยยี่สิบสอง คน สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ เฟซบุ๊ก และช่องทาง ยูทูบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ